โอเคตอนนี้ผมก็มากดกับตี้เอ่อ
โคตรเท่เลย
ตี้แชทโลกนะครับผมเป็นตี้แชทโลกที่ผมกดด้วยเมื่อวานนะแต่วันนี้เขาเชิญมาเล่นด้วยอีกนะผมก็เลยมาเล่นอีกสักหน่อยนะตอนนี้ผมก็เปิดไม้บนอยู่คนเดียวนะเออไม่มีอะไรทำนะครับเปิดไม้บนอยู่คนเดียวนะเกมนี้ <laughs> เป็นการคอเกมที่สนุกเหมือนกันนะครับสำหรับเล่นกับแชทโลกนะเอาเป็นว่าผมตัดเข้าไปในเกมเลยแล้วกันนะเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกานะ โอเคตอนนี้เราก็อยู่กันที่เลนล่างแล้วผมก็โดนกระทืบตายไปนะครับผมต้นเกมก็ล่อแจกไปซะหนึ่งตัวนะ
ล่างสามฮะโอ้โห เอางี้เลยเหรอ ถามจริงเถอะ
อืมตรงนี้ผมลืมดูแมปนะครับผมเพิ่งตื่นนะครับผมไม่รู้ว่าผมทำอะไรลงไปนะครับก็โดน กระทืบตายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับตรงนี้
sorry sorry เลยเมื่อกี้ ลืมดู map
<laughs> เรียบร้อยแล้วฮะโดนกระทืบ
มัวแต่บ่น
แล้วก็ไม่มีอะไรทำนะเราก็เดินมาที่เลนล่างต่อนะเออผมก็เปิดไม้บ่นอยู่คนเดียวนะบอกเพื่อนว่า
กลางกลางสาม น่าจะได้อยู่ไหม
มันขึ้นไปบนแล้วลงล่างซะหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับเป็นคอเกมให้เพื่อนรู้นะว่า มันเดินไปทางไหนกันบ้างแล้วถึงจะแบบบอกมั่วไปมั่งก็เถอะนะ <laughs> ตอนนี้ผมก็เดินมาที่เลนกลางนะเพื่อนเหมือนจะมีประเด็นกันตรงนี้นะอืมผมก็ใส่เลยนะครับตรงนี้หมับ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 อืมตายไปหนึ่งตัวแล้วมังกรสตันพอดี
นั่นไงลิกเตอร์มานะ ขอเล่นด้วยสิมา มาโอ้ย มังกรสตันสวย
และยืนยิงฟรีอีสปอร์ตได้หนึ่งตัวครับผมและ skill หนึ่งออกมานะ
ไม่ไหวแล้วว่ะ
โอเคเพื่อนเราก็น่าจะได้อยู่นะตรงนี้เรียบร้อยฮะเก็บไปสี่ตัวนะครับทีมเราเสียไปหนึ่งตัวนะ
โอเค
เหมือนจะเสียสองมาเมื่อกี้
กลับบ้านแบบ
แต่รู้สึกว่าจะเกิดมาตัวหนึ่งนะ ตอนนี้ก็ไม่มีทำ warp กลับเลนเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวผมก็จะตัดดูเป็นช็อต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 ให้นะครับว่าผมเดินไปยังไงบ้างคอเกมตรงไหนบ้างนะครับ โอเคตอนนี้เราก็มากันอยู่ที่เลนล่างนะครับเราก็มีประเด็นกับลิกเตอร์นิดหน่อยนะเมื่อกี้นะ
เจ
นี่ฮะมีหินงัดไม่โดนไปหนึ่งทีนะฮะ
นี่งัดไม่โดนหนึ่ง
เราก็เดินมาที่เลนกลางกันต่อเลยแล้วกันนะเดี๋ยวผมก็จะพากไปด้วยแล้วคุณก็ ฟังผมเอ่อคอเกมในเกมไปด้วยแล้วกันนะครับผมผมเปิดไมค์ในเกมไปด้วยนะเพื่อนก็คุยกับผมหรือเปล่าก็ไม่รู้
เดี๋ยว ลิกลิกขึ้นนะลิกขึ้นนะ อ๋อใจเย็นครับวัยรุ่นไอรีมันตีมังกรเอ้ยมันตีดาร์กอยู่นะไอรีอะ
แต่เขาก็น่าจะได้ยินผมอยู่แหละเออ ผมคุยอยู่คนเดียวไอเกมเนี้ย
ไอรีกับลิกเตอร์มันอยู่ล่างนะ
ไม่มีอะไรทำ นั่งบ่นอยู่คนเดียวจริงๆอ่ะเกมเนี้ยเอาจริง
ไปไม่ได้ว่ะเพื่อน
เขาไม่พอยอมเปิดไมค์คุยกับผมสักทีอ่ะ
ไปฮะโดนกระทืบแน่นอน
นั่งบ่นอยู่คนเดียวคิดเอาเถอะ เหงาขนาดไหนอ่ะเกินไปหรือเปล่า
บทเล่นได้นะลิกเตอร์กับไอรีไอรีไปกลางนะระวังนะ
เนี่ยพยายามเคลียร์ creep นะเพื่อนก็บวกกันอยู่เลนบนนู่นนะอืม ผมก็พยายามบอกว่าไอริขึ้นไปนะลิกเตอร์ขึ้นไปนะ
กำลังไป
อ่าตัวอะไรขึ้นไปบ้างนะครับผมพยายามบอกเพื่อนนะเพื่อนจะได้ระวังว่าเออระวังมันเข้าหลังอะไรจะได้
สว ย
save ตัวนิดนึงนะ อืมผมก็เดินเดินขึ้นมาแล้วนะ
และเจ็บ
ผมเดินช้ากว่าลิกเตอร์นะเป็นไหวแล้วผมมา
อือหือ
rune แบบ rune แบบเดินช้ามาด้วยนะ อ่ะ rune อะไรมาวะเกมเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเออ rune อะไรไม่รู้นะจำไม่ได้เหมือนกัน
ไม่เอาเปล่าเอาเปล่ามีอันตีนะ อืม
โคตรตึงอ่ะเกมเนี่ยมัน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 จริงหนุกจริง
เออบูบูบูมันเกิดนะ
รู้สึกว่าตอนนี้ผมจบเกมรู้สึกว่าเจออะไรเม็ดส้มเลยนะเออ
<laughs> อะไรของมันว่าปลาดาวกระจายไม่โดด
ตอนนี้เห็นเห็นไอริป่ะเห็นไอริป่ะ
<laughs> บู บูยืนเฉยๆมันปลาดาวกระจายไม่โดด
ไอริเขาจ้องจะตีบูอยู่นะครับผมบอกเพื่อนละไอริมาละ
อะไรกันครับเนี่ย
นี่ครับอืมเสร็จแน่นอน
ป่วนเลยเหรอ
นี่ครับ ลัมเบอร์คือเดินไปป่วนไอรินะไม่ฟาร์มง่ายนะ
ไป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 
เดี๋ยวเขาจะฟาร์มง่ายเกินไปนะแต่ช็อตนี้เราก็ไม่ควรลึกนะครับผมแต่เพื่อนมาทั้งทีฮะเราจะทำให้เสียทำไมเราก็เล่นซะหน่อยแล้วกันนะ
รีจะเล่น จะเล่นก็ได้นะ เอาเลย เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว
นี่ฮะ อันติใส่เลยฮะ
สวย
แต่ตอนนี้ได้มาตัวหนึ่ง
ไปแล้วนันติแล้ว
และแรดอันติ
โอ้โหไม่ไหวแล้ววะ
แล้วแรดออกอือหือแล้วตายครับผมตายครับ
หมดก๊อก สวย
โอเคแต่ก็คุ้มนะเสียสองได้สาม
เอ้าเทลโดนฮายากระทืบไปแล้ว
แต่เลนบนรู้สึกว่าเอ่อเทลจะโดนเอ่อเทลจะโดนไฮยากระทืบตายนะครับผมแต่ตรงนี้รู้สึกว่าจะเสียแค่สองนะ เสียทีมนู้นนะเสียสองแต่ผมตายตัวหนึ่ง
อืม
บนก็อีกหนึ่งตัว
อุ้ย ตายไหมนะมวย
เอ้ยทีมนู้นเสียสามดิใช่ปะเมื่อกี้เออนั่นแหละหลอน
อือหือนิดเดียว อือหือนิดเดียว โอ้โห มันไม่ยอมตาย
หลอนนะ และแรดไม่ตายนะ
มวยมันไม่ยอมตาย
ทีมนี้เขาห้อยพระมากันดีนะแรดไม่ตาย ห้อยพระมากัน ไม่ตายสิ พระคุ้มครองอะ ช็อตเนี้ย ตึงกันเกิน พระคุ้มครองไง มับมับแล้วก็พยายามตีตีไปนะ ว่างๆอะตีตีไป ช็อตตึงๆตีคลิปไปเรื่อยๆนะฟาร์มไปก่อนนะช่วงนี้ไบไม่มีของมันทำอะไรไม่ค่อยได้นะ
โอ้โห
ผมว่าโดนกูว่าแหละ
ไอ้เหี้ยสามตัว
โดนกระทืบไง <laughs> เนี่ย เขาหายนะเมื่อกี้แต่ความจริงเราไม่น่าเดินมานะน่าจะเดินอ้อมไปเมื่อกี้ map map เขาไม่อยู่ใน map กันสักตัวเลยนะทีมเมื่อกี้
อย่างเงี้ยโดนลิกเตอร์งัดทีหงายท้องเลย
มัวบ่นไงมัวบ่นจนลืมอ่ะนี่แล้วพอเลยลำตึงๆอ่ะ
มับ
ลำตึงๆครับปลาดอกโชเชโชเช
เฮ้ย ฟอร์เรนตึงจัด
double kill นะ ต้นเกมรู้สึกว่าเดินกัน ไม่ได้เดินกันหรอกทีมนู้นรู้สึกว่าต้นเกมเขาจะดีกว่านะ
จนจัดเลยวะ
เดินช่วงต้นเกมเขาจะรู้สึกว่าจะเล่นดีกว่า
กำลังไปเพื่อน ไม่ต้องไปแล้วแหละ
เอาใช่
เอ้า ตายได้ไงวะน่ะ
มันไม่ได้เจอลำเม็ดส้มนี่หว่าตาเนี่ย
โดน
ไอ้ยังมันตาที่แล้ว เออแต่ตาที่แล้วผมไม่ได้อัดไว้ไอ้เจ้ากูหลอนอีกแล้ว กูหลอนมันไม่มีอารัมเกม
บัฟตีตาย
ไอ้พีท มึงหลอนอะไรเนี่ย
จบแล
มันไม่มีอารัม
้ว
ตาเนี้ย มันไม่มีอารัมเออโอเคเข้าใจกัน
ได้ดาร์กเปล่าวะเนี่ย
รู้เรื่อง <laughs> หลอนครับ ตรงนี้ก็ Dark Slayer นะตีไป
โอ้โหไอริแม่งรอรัดอยู่
ไอริ กูว่ากูโดนรัด
สวย ไอเวน
เดินออกมาก่อนแล้ว Dark แม่งไม่ยอมรีอะ
ตีตั้งนาน
ถ้า Dark รีไวขนาดนั้นก็ดีดิ แม่งตีช่วยมันเฉยเลยมันได้มันมันได้ Dark Slayer ฟรีเลยนะ
กลางไหวไหมเพื่อน
ครับตรงกลางก็มีประเด็นกันอีกแล้วนะ
ไม่น่าไหวอย่างเงี้ย
พอเลนรอดหรือเปล่าเรียบร้อยฮะ
อืม ไปทันปะวะ
และโลลิออนได้หรือเปล่าและเหลืออีกนิดนึงอีกแล้วโลลิออนอดกินไป ผมมาซ้อนซะหน่อยนะผมปลา
อืมเกือบ
ปลาหมับหมับไม่เข้าเลยฮะ แล้วตรงนั้นเขาจะยังไงกัน
วางมวยอันตินะ
มีประเด็นเด็ดเจ็ดสีกันหรือเปล่า
อืม อือหือ ไอ้เหี้ย
หมับอืมมีประเด็นเด็ดเจ็ดสีแล้วมวยอืม อืมตีออกมาก่อนแล้วกันหมับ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  ว่าจะบัฟนะไปเอาคลิปล่างดีกว่าได้ตังค์เยอะกว่า
ไอรีอยู่แดงนะ
ไอ้ไอ้คลิปตัวนี้แม่งก็ได้ตังค์กระจ่อยนึงเองอะ
ใจเย็นๆนะวัยรุ่น
มันได้เท่าไหร่วะคลิปตัวเนี้ย
เอาวะเอาวะเอาวะสองตัว
ดูก่อนดิ
เฮ้ยโอ้โหแม่งเปิดติ
ไม่ได้สังเกตสักทีว่ามันได้เท่าไหร่
รอดอยู่ มันตีไม่ตาย
ร้อยกว่าๆ
อะไรของมันวะ
ไม่ตายเว้ย มันตีผมยังไงให้ไม่ตายวะงง
รอดอยู่
รู้สึกว่าไอริเขาจะมึนๆนะเกมเนี้ย <laughs> อย่าไปว่าเขาตัวทุกคนอย่าไปว่าเขา
มับ ยกมีล้าง
และโรลิออนยกหลังครับ อืมโดนล้างไปเรียบร้อยฮะ
เพื่อนถอยได้ปะกลาง เยอะจัดเลย
โดนล้างอย่างไว
ไม่ได้ไป
เรียบร้อยฮะโรลิออนคิวบ่าย
ฟอเรนเคลียร์บนอยู่
โคตรตึง
แรดอยู่แดง
ตึงจัดเกมนี้ กดกับแชทโลกก็ตึงๆประมาณนี้แหละครับ
อืมกูคงไม่โดนคอมโบเดียวตายหรอกใช่ไหมโอ้โหเกือบไป
จดห้าด้วยไง แล้วได้หรือเปล่า ผมว่าจะเอาแรดนะแต่อันติไม่มีไหม
สวยฟอเรน
และฟอร์เรนเรียบร้อยฮะ จิ้มตูดตายไป ฟอร์เรนก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
ขอแคปรูปหน่อยแล้วกัน จะไปทำปก ชวบชวบ
ไปเล่นบนดีกว่า
และตรงนี้ก็แปดนาทีกว่าแล้วนะครับ
เหมือนมันจะตีมังกรอยู่วะ
ตอนนี้ก็แปดนาทีกว่าแล้วนะ
เรลิกเตอร์มันเดินมาเลนกลางแล้วหรือเปล่าเมื่อกี้
สำหรับเกมนะ ผมพยายามเดินเคลียร์เลน
เหมือนลิกเตอร์มันจะเดินมาเลนกลาง
บ้างแล้วก็เดินไปแก๊งบ้างนะ ความจริงถ้าทีมนู้นเคลียร์เลนกันบ่อยๆนะเขาอาจจะชนะนะเกมนี้
น่าจะแถวๆนั้นนะ ระวังนะเทล
ผมก็มานั่งพากย์ทีหลังนะแล้ว
เดี๋ยวขอเคลียร์คลิปก่อนนะจ๊ะ
อีกคนผมผมผมก็เปิดไมค์ไปด้วยนะแล้วอันนี้ผมมานั่งพากย์นั่งพากย์ทีหลังนะเนี่ย
อ้าวมันอยู่ล่างนี่หว่า เมื่อกี้มันไปล่างเมื่อกี้มันอยู่บนไปล่างไวจังวะ
<laughs> พากย์ไปมั่วๆซั่วๆนะครับผมฝากกดไลค์ด้วยนะ
ไอ้นี่ชอบอ้อมโลก
เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการหาคลิปปัญญาปัญญาอ่อนแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมดูและเสียค่าเน็ตกับแบตเตอรี่ไปโดนไม่ใช่ไม่
ทันอยู่มั้ง
ไม่มีประโยชน์อันใดเลยนะครับ <laughs> แต่แต่แต่ดูด้วยครับคลิปผม
กลับบนแป๊บ
แล้วรองว่าไม่ทำให้คุณผิดหวัง แต่จะผิดหวังมากกว่าเดิม
เพื่อนบนเว็บนึงนะ
<laughs> กูเล่นมุกอะไรอ่ะ ตีตีไป ไม่มีอะไรทำตีไป ตีไปชิวๆอืมระแวงพุ่มแล้วอีตรงเนี้ยอีพุ่มเริ่มระแวง
แรด เตอร์
ระแวงแล้ว
ลิกเตอร์งัดแล้ว
พุ่มเมื่อกี้เริ่มระแวง <laughs> ระแวงพุ่มอะ นี่แลแรดไม่โดนฮะและลัมเบอร์ยกไป
เอากลางได้ป่าวะ
น่าจะได้กลางก็แบบ
เรื่องกลัวโทษนะพี่
เอากลางก่อนแล้วกัน มา
ตายอยู่
แล้วกูไม่ตีกลางละเฮ้ย โอเคแดดออกมาก่อนนะฮะ
ไหว สวย
ไอริเขาจะรอ
เฮ้ยไอริเข้าหลัง
ข้างหลังหรือเปล่านะตรงนี้ นั่นไงมาจริงๆด้วยนะข้างหลังเรา
ไม่เป็นไร บอไอ้นั่นไล่ให้ละ
มับและลัมเบอร์ไล่ไป และเลนกลางเราชิลเลยนะ
มีตันนะมีตันนะ โดนบ่ไม่รู้ไม่โดนด้วย
เลนกลางเราอย่างชิลเลยนะตรงนี้
ไอ้ไม่โดน
โอเค ตีนี้ก็เป็นงานกันเอาเรื่องนะครับผมถึงเขาจะปิดไมค์
สวย อืมเหมือนจะจบได้ปะ
ถึงเขาจะให้ผมบ่นอยู่คนเดียวก็เถอะ แต่เขาก็เป็นงานกันอยู่นะเอาจริง
แน่
เป็นงานกันอยู่เลยแหละ
คลิปแม่งอินดี้อีกแล้วเดิน slow slow motion เลย
โอเค น่าจะจบได้เลยวะ อืมหรือต้องอีกไฟหนึ่งน่าจะอีกไฟหนึ่งนะ
น่าจบได้อยู่นะ มี ulti อยู่
เพราะว่า เขาน่าจะเกิดกันหมดละ
ไอรีตาย สวย
อืมเรียบร้อยละตรงนี้
ตายสาม อุ้ยอีอลิกเตอร์เกือบตายกู
อืมเข้าไปนัว อืมแล้วผมรอดด้วยไง
กูรอดได้ไง
ว่าจะไปฟิกเกอร์ออแรดนะอืมแล้วรอดเฉยเลยนะตรงนี้
รอดได้ไง รอดแบบงงๆ
รอดแบบงงๆไบค์ผมรอดไงเลยรอด รอด รอดนะครับน้องๆรอดอีกแล้ว
ฟิกเกอร์ช่วยชีวิต
รอดอีกแล้วเหรอ ตึงก้น เนี่ย ผมเป็นโรคอะไรไม่รู้ชอบบ่นคนเดียว
โอ้โหเสียป้อมเลย
บ่นแล้วก็หลอนอยู่คนเดียวไม่เป็นไร
น่าจะดันสูงกว่านี้นะเมื่อกี้
บอกแล้วกัญชาถูกกฎหมาย บ่นแล้วก็มึนอะไรของคนเดียวก็ไม่รู้ รู้สึกถ้าจะเหงาแหละ คุณอยากทรงนะ ด่าตัวเองไปหนึ่งที เดี๋ยวผมขอเคลียร์คลิปล่างให้หนึ่งเวฟ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเคลียร์ wave ก่อนนะ
ตรงนี้ เออ แต่ตอนนี้ฟอร์เรนเขาเปิดไมค์คุยกับผมอยู่นะ อืมเปิดอยู่แป๊บๆแล้วก็ปิด
ลิกเตอร์ล่าง ฮายาบน
เหมือนแบบตั้งใจเล่นแหละ
น่าจะไหวอยู่นะลิกเตอร์ตอนนี้
แต่อยากได้ล่างนะ แต่ลิกเตอร์เขามา test damage กับลิกเตอร์ตัวหน่อย ไม่เข้าเลย
กลางสาม
ความแรงนี่มันหายไปไหนกันหมด
กลางสามกลางอุ๊ยไอเชี่ยแรดดัก
อะไรกันครับเนี่ยเลนกลางเอากันอีกแล้วครับ
ไม่จ้ะ
สามสี่ตัวแล้ว
โอ้ไม่ตาย
อู้โดนแล้วกัดทืบ
โอ้โหไม่ตายสักตัวเลย
ไม่ตายด้วย
เกิน
ยอด damage ไม่มี
แรดนันตีแล้วนะ
และตายเลย
มันใส่หมดทุกอย่างแล้วแหละ
อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันคะ อะไรกันครับเนี่ย น่าจะจบได้เลยวะ เกมเนี้ย อืม น่าจะถึงไฟล์สุดท้ายแล้วล่ะ ตรงนี้ก็สิบสองนาทีแล้วนะ
ลุงนี่ยืน โอ้เมื่อกี้น่าจะเล่นล่างไว้ก่อนไม่ไม่น่าเดินีไปกลางเลย
สองนาทีสิบสองนาท
โดนกระทืบเลย
สิบสองนาที สิบสองนาที รอเกิดอีกเก้าวินะ น่าจะนานอยู่แหละ เออ นานพอเอาเรื่องเลยแหละ
โอ้แม่งตี
โอเค
ตีสดเลย
ตรงนี้ก็
ป้อมเรือหน่อย
นัวกันอีกแล้วนะ
เข้าหลังฟอร์เรนเข้าหลังแล้ว
ช่วยตรงนั้นเขาทำอะไรกันนะ
มาอยู่ฟอร์เรน
เป็นกลางฟอร์เรนเข้าหลังวะ ฟอร์เรนตัวนี้ก็เอาเรื่องเลยนะ
เล่นต่อไปเพื่อนเล่นต่อไป
จัดว่าโหด อืม ไล่กระทืบแบบชิวๆฮะ ไม่มีตัวล็อกก็ easy เลยฮะ
เดี๋ยวเล่นแรดเอง
ฟอร์เรน
ตายอยู่
ลำสบายใจเฉิบอะ ตอนนี้ผมไม่ค่อยได้กดฟิกเลยนะ
เหลือแล้วไอริ
แต่ขอเอาแรดซะหน่อยกด ulti เพื่อความชัวร์นะเผื่อมันไถกลับ
โอเคสวย ตัน ตันโดน ไม่ตายวะ
อืม แล้วตรงนั้น
ตายปะ
ตรงนั้น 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 stun ไฮยา และได้หรือเปล่า ลิออน ได้ไหม โอเค ไม่ได้
เดี๋ยวไปหาดูเลือดแถวนี้ก่อน
<laughs> โอเคนี่ไม่ได้นะไม่ <laughs> น่าจะจบได้แล้วปะตรงนี้ก็น่าจะจบได้แล้วแหละ
น่าจะจบได้เลย
อืม ขอไปหาดูเลือดแป๊บนะชมเอฟชมเอฟชมเอฟแต่เทลตอนนี้ก็เริ่มแรงแล้วนะ
เอาดาร์กวะ
อืมหมับ สตันไปหนึ่งที อืม แถมเอาดักกันซะหน่อยนะ
โอเคแป๊บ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 
ชมเอฟชมเอฟอืมลัมเบอร์ก็โซนดีซะเหลือเกินนะ
พยายามเคลียร์กลาง
ไอริจะมาลัดก็แบบยืนโซนแหละ
โอ้โหไอลีกนิดนึง
โซนเลนโซนบนโซนบนหัว
เหลือก็จ่อยนึงเหลือทำไมวะ
หมับแล้วกด อันติเข้าไปฟาดครับ ฟาด ฟาด ฟาดฟาด
โรลิออนโดน
ฟาด แล้วกูตาย
เรียบร้อย อุ้ยตายเปล่านิดเดียวเอง
<laughs> เรียบร้อย และโรลิออนครับโดนไฮยาลำครับ และโรลิออนกดแข็งครับตรงนี้
นิดเดียวทุกตัวเลย
ได้หรือเปล่า และ และ อืมไฮยาไม่ตายเลย
แอด
อะไรกันครับเนี่ย
อะไรของมันวะ
และและและต่อยยังไง แรดมันมันจะเอายังไงของมันวะ
ฮายาลำไปแล้วนะ บะลำบะลำบัมบัมอ่ะ
แรดมันจะเอายังไงของมันวะเมื่อกี้ เทียวบอก ฮะ
อืม
มึงจะเข้าหรือมึงจะออกกันแน่วะ
อืม
และเล่นบนฮะ
ลิกเตอร์ไปวะ
ฮายาเคลียร์บนอยู่นะ และผมเกิดอีกหก ห้าวิห้าหกวิ นี่น่าจะเป็นศึกสุดท้าย ไปเลยแล้วกันชแวบ
โอ้ตอนนี้เล่นไม่เกิดเหรอ
ซื้อดาบแดงแป๊บ สกอร์เราก็ สองห้าสิบนะตอนนี้ ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยนะเกมเนี่ยฟอร์เรนเดินอย่างเดียวเลยนะเกมเนี่ยผมแทบไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้ขอโทษนะพี่
ได้แต่บ่น
พี่จ้องจะกระทืบผมอย่างเดียวเลย
บ่นให้เพื่อนรู้ว่า มันไปล่างไปบนไปล่างไปบน
ฮายาอยู่บนตัวหนึ่ง
แค่นั้นแหละบ่นอยู่แค่นั้นนะกูไม่ทำอะไรเลย เพื่อนบวกกันกูยืนดู <laughs> เล่นครับนี่
แม่งจู๊เก่งได้ด้วย
เฮ้ยเนี่ยแทงที่ดีนะเดินเปิดพุ่มให้เพื่อน
ฮายาอยู่บนนะ
เฮ้ยและลิกเตอร์หนีไปอย่างไว
ดันกลางไปเลยมั้ยเนี่ย
และฟอร์เรนลำครับอืมลำลำลำไม่หยุด
โดรอนไปแล้ว ล่างหนึ่งบนหนึ่ง
ลำไม่หยุดลำไม่หยุดลำไม่หยุดนะฮายาอยู่บน
บนน่าจะวาร์ปแล้ว
โรลิออนเข้าไปเคลียร์บนนะแต่ผมบอกว่าน่าจะจบได้นะตรงนี้
โอเคน่าจะจบได้แล้วแหละ เดี๋ยวเล่นนี้
และไอรีอยู่ล่างไงแล้วตรงนี้สามต่อสี่ไง เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้เป็นสองต่อสี่เพราะลิกเตอร์ตายไปตัวนึง
ป้อมก่อนละจ้า สวย
และไอรีน่าไอรีน่าจะ warp แล้วนะแต่น่าจะจบทันอยู่ ตันครับแล้วเทลซอยป้อมไงโจะโจะและจบลงไป
ได้ที่ห้าอีกแน่นอนกูรู้จักทรงพลัตนะแต่ละ
ตึงอะ ผมน่าจะได้ที่ห้านะเกมเนี่ยไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยนะแบบ
มัวแต่บ่นไม่ทำอะไรลี
คอเกมบอกเพื่อนอย่างเดียวนะว่ามันเดินไปทางไหนแล้ว
นั่น
offlane มันเป็นตำแหน่งที่ไม่ค่อยได้มันเป็นตำแหน่งที่ดู
กูว่าแล้ว
map บ่อยอยู่แล้วไง เป็นตำแหน่งที่เหงาไง
บ่นเยอะไปหน่อยอะ
เหงาจริงๆเลยและได้ดาวมาอีกหนึ่งดาวนะฮะพอได้ เอ็ม วี พี ไป เฮ้ยใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับไปละบ๊ายบายจุ๊บ